Gib acht, gib acht, mein Freund, gib acht, und stelle mit dem Feuer nicht.
Ich hab gedacht, ich hab gedacht, Sie predigen Pflicht.
Hat das gedacht, wie's Rocken Pracht,
Das liebe Glück mir nimmer lacht,
aus Fremden eine Flamme fliegt.
denn lieber ist es nicht.
Sehr gefällig ist des Feuers Macht, immer sie nicht,
Wenn die Liebe spricht, gib acht, gib acht, so ist die nicht.
gesetzt, bewacht.
โอ้โห จริงๆ สุดยอดจริง classical voice จริงๆ ชื่ออะไรคะ
ชื่อลลิตวรเทพนิตินันท์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเฟิร์นค่ะ
เฟิร์นกับชื่ออะไรครับ
ชัยพรพวงมาลีครับชื่อเล่นชื่อป๊อปครับ
เฟิร์นกับป๊อปเห็นได้ข่าวว่ามีรางวัลการันตีด้วยสองคนนี้ เป็น
ค่ะ
สาย classic voice
ก็เมื่อปี สองพันสิบอะค่ะ หนูก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งของรายการ Barry Alexander International Vocal Competition ค่ะ
ของผมล่าสุดก็เป็นปีที่แล้วแล้วกันเอาในไทยครับของ
ครับ
เป็นของ Bangkok Opera ครับได้เป็น Bronze Prize
โอ้โห แล้วมันผมรู้สึกว่ามันยากเหมือนกันนะ คนร้องโอเปร่ามันต้องมีพลังเสียงแบบต้องดูแลตัวเองใช่ไหมมีการดูแลตัวเองบ่อยไหมมันสำคัญขนาดไหน
ก็จริงๆแล้วนักร้องก็คือเหมือนกับว่าใช้ร่างกายเป็นเครื่องดนตรีอะครับก็ต้องมันก็ต้องแข็งแรงตลอดเวลา
ครับ อืม ต้องมี fit firm อะไรบ่อยไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็สำหรับเฟิร์นก็ซ้อมทุกวันวันละสามชั่วโมงอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ต้องออกกำลังกายซิทอัพอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เพื่อให้มันร่างกายมันแข็งแรงอะค่ะ
อืม เคยแบบเสียงหายไม่มีแล้วต้องร้องแล้วเงี้ย เคยไหม มันต้องเคยมีบ้าง
ยังไม่เคยค่ะยังไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหม แสดงว่าดูแลตัวเองดีมาก
<laughs> นะคะ
สำหรับคนที่แบบเอก voice อย่างเงี้ยต้องมีการดูแลร่างกายตัวเองด้วยนะฮะ
จำเป็นมากครับ
เอางี้ฝากไว้หน่อยสำหรับน้องๆที่กำลังจะตัดสินใจเข้ามา
ก็สำหรับเอ่อเด็กไทยนะครับที่อยากจะเข้ามาเรียนโอเปร่าก็จริงๆแล้วอยากจะให้เข้ามาครับเพราะว่าปัจจุบันคือโอเปร่าในประเทศไทยคือยังมีน้อยอยู่ก็อยากจะให้เข้ามาศึกษาดูว่ามันเป็นยังไงครับแตกต่างยังไงกับที่เราร้องกันอยู่ปัจจุบัน
อืม
Sie wissen, dass ich dich nicht hören will.
Sag ich auch nicht, Sie hören es doch, nur einmal möchte ich es sagen noch.